ปางมะผ้ากับทะเลหมอกครั้งแรก ผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ จากที่เห็นก็คือจะเป็น ตัวเมืองที่มีภูเขาอยู่ เต็มไปหมดเลย ซึ่งทำให้อากาศที่นั่นดีมาก แต่ตอนที่ไปก็คือมีความครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยเกิดความแบบเสี่ยงๆหน่อยว่าจะเกิดฝนตกหรือเปล่า พอมาถึงที่พักก็ เอาของสัมภาระลงจากรถก็เอาเก็บไว้ข้างในบ้านพัก เพราะว่าเรากลัวว่า จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตก แล้วข้าวของอาจจะเปียกได้
เดี๋ยวพาไปดูด้านใน เราก็เอาของ ออกมาไว้จากในรถนะ เพราะว่าเผื่อฝนตก นี่ด้านใน หน้าบ้าน คือสวยงามเลย ที่นอน สีที่นอน ที่พักคือแบบสวยอะ น่านอนมาก นี่ ชื่อว่า The Rock นะครับ นี่ได้ทั้ง4ที่แต่มา3คน มีทีวีให้ด้วย พัดลม คือไม่มีแอร์นะ แต่ว่าน่าจะแบบเย็นอะ อันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอ้ นี่แหละครับ ห้องน้ำดี สมแล้วกับชื่อว่า The Rock เพราะว่า เขาทำเป็นหินนะ นี่มี สายฉีดก้น แล้วก็ นี่คือ ดีมากอ่ะ นี่เข้ามายังเย็นเลยนะเนี่ย ในห้องน้ำอ่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น อะไรคือแบบ พร้อมครบเลย ครบเลย นี่ บรรยากาศก็ดีครับ เดินออกมาปุ๊บ จากห้องใช่ไหม มันก็จะ นี่มีวิว มี เห็นวิวเป็นภูเขา มีบ้านต้นไม้แบบคือ ร่มรื่นมาก
หลังจากที่เอาของ เอาไว้ในที่พักแป๊บเดียว ฝนก็ตกลงมาแบบว่าถล่มทลายเลย รู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะที่ เอาของเข้ามาเก็บไว้ในที่พักก่อน เพราะไม่งั้นก็คือน่าจะชุลมุนในการขนย้ายกันน่าดูเลย
ฝนตก ดีนะมาถึงที่พักพอดีเลย แล้วก็เอาของเอาอะไรที่แบบว่า มันจะเปียกฝนน่ะเอามาไว้ในที่พัก พอเอาไว้เสร็จปุ๊บแป๊บเดียว ฝนตกมาแบบดูดิตกแรงมากเลย
พอฝนตก เราก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เราก็เลยกะว่าจะนอนเล่นนอน พักหน่อย แล้วก็มีเตรียมอุปกรณ์ก็คือ ชาร์จไฟเอาไว้ เพราะว่าบางที่ที่เราจะไปต่อไปก็คือ มันอาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้ ซึ่งมันจำเป็นมากสำหรับ การไปเที่ยวในครั้งนี้ ก็คือต้องมีไฟส่องสว่าง
ฝนตก ไปไหนไม่ได้เลย นี่ก็เลย นอนพัก นอนเล่นกันก่อนกะว่าสักประมาณบ่าย 3ฮะ ถึงจะออกไปข้างนอก
น้องแต๊ก น้องแต๊กคือครูสาวที่อยู่ที่ปางมะผ้า รู้จักกับ เพื่อนของเรา
Happy birthday to you Happy birthday to you
ที่ชื่ออ้วนพอดีวันนั้นน่ะเป็นวันเกิด ของ เพื่อนเรา คือไอ้อ้วนเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แล้วก็ ใกล้วันเกิดกับน้องแต๊กพอดีเขาก็ เลยถือโอกาสมาเยี่ยม แล้วก็มา happy birthday
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ทั้งคุณอ้วนแล้วก็น้อง
แล้วก็มีของฝากมาให้
อะไรนะ น้องแต๊กก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
กับเพื่อนอีกคนด้วยก็ต้องขอบคุณน้องแต๊กมากๆนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ ไปเฮียไปเอาดิ รับมอบหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องแต๊กมาก
หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วเราก็เตรียมตัวออก ไปดูที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ ตอนนั้นที่ไปก็จะมี จาโบ กิกอคอ แล้วก็ อีกอันหนึ่งจำไม่ได้ แล้วก็ไม้ลัน
พามาชมวิว ไม้ลัน วิวสวยมากครับ นี่ ดูดิ ที่ไม้ลัน หมู่บ้านไม้ลันเลยจับโบมานะ นี่คือสภาพ หมู่บ้านปางคา
หมู่บ้านปางคามนะครับ
หมู่บ้านติดชายแดนพม่านะ
ที่ห่างจากชายแดนพม่าประมาณ
6 โล
6 กิโล ชมสภาพเลยตามรถนี่เลยนะ ก็จะมีโรงเรียนแล้วก็มีวัดวัดก็เป็นสไตล์แบบพม่า อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านคือดูจากอันนี้แล้วหมู่บ้านก็ น่าจะมีชุมชนที่คือเนี่ยนะอันนี้คือโซนชุมชนที่อันนี้แล้วในหมู่บ้านละ
หลังจากแวะ เข้าไปดูหมู่บ้าน ปางคามกับไม้ นี้มา ไม้ลัน นี่มาแวะ กิกอคอ มีเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ขายกาแฟแล้วก็วิว แล้วก็มีเป็น ให้คนมากางเต็นท์น่ะ แล้วก็ดูวิว นี่เลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย
ขากลับพวกเราก็เลยแวะ ไป ดูวิวไปถ่ายรูปกันที่กิกอคอ ซึ่งน่าจะเป็นที่ที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าคน หลายๆคนก็จะไปถ่ายรูปไปแวะกินกาแฟ ไปนั่งดูวิวบางทีก็จะมีมาแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่กิกอคอ ครับ พอถ่ายรูปจนเป็นที่น่าพอใจกันแล้วก็ พวกเราก็ได้เวลา ดินเนอร์ นั่นก็คือหมูกระทะ <laughs>
มาไปว่าเป็นนี่นะ ใช่ <laughs>
บอกได้เลยว่ารสชาติอร่อยมาก อร่อยจริงๆ ร้านนี้ ซึ่งจำชื่อร้านไม่ได้ด้วย <laughs> แต่ถ้าใครไปปางมะผ้าก็น่าจะเห็นนะฮะ
โอ้โห ตอนนี้ กลับมาถึงที่พักแล้วครับ เพิ่งไปกินหมูกระทะมา อร่อยมาก ก็ หนาวมากด้วยตอนนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวรอ อาบน้ำ แล้วก็ สักพักนึงก็จะนอนแล้ว เพราะว่า เดี๋ยว โอ้ เหงา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกไปแต่เช้าหน่อย เพราะว่าเห็นว่าจะไปดู พระอาทิตย์ ขึ้น โอ้ นอนกันแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ก็คือ เรากับเพื่อนตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เพื่อขึ้นไปที่ สันบัวตอ เพื่อไปชมทะเลหมอกครับผม
ฮัลโหล วันนี้ตื่นตั้งแต่ตี 4มาดู ทะเลหมอกที่ สันบัวตอ นี่เลย
จริงๆส่วนตัวก็คือ บอกได้เลยนะครับว่าในชีวิตนี้ยังไม่เคย เห็นทะเลหมอกที่ สวยขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้มากอะ สวยมากจริงๆครับ ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ลองไปดูกันนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่เลย ตอนนี้ 6:30 สภาพตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้นะ หมอกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ คือกำลังสวยเลย เพราะว่าไม่เสียแรงนะที่ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 <laughs> ออกมา ผ่านเส้นทางก็ขึ้นเขามาผ่านโรงเรียน ทำรอด แค่ขับเข้ามาก็ สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกัน นี่เลย ตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับ มองวิวไม่เห็นละ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ มันก็น่าจะ หายไปนะ เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนมันมีลมพัดเข้ามาไง เนี่ย ตอนนี้ก็คือนี่เลย ผ่านถนน นี่เราช่างภาพ มาเก็บภาพกัน ถือว่า <laughs> ดี สวยงาม ตรงนี้มันมีเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะ ที่เราอยู่อ่ะ เพราะว่ามีบ้านพี่ เป็นที่พี่เจ้าของที่อ่ะ เนี่ยบ้านตรงนี้เห็นนะ นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย แล้วบ้านพี่เขาก็อยู่ทางนี้ ประมาณนี้ เผื่อใครดูคลิปแล้วอยากมาตามรอยนะ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดูดิ ทะเลหมอกสวยแบบ โอ้โห เต็มเลยอะ แล้วคือ มันอยู่ใกล้เรามากเลยนะ คือเราอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็น เหมือนที่เป็นลานกางเต็นท์นะ เพราะว่าพี่เจ้าของเขาทำไว้ เราก็ไปขอเขา มาถ่ายรูป นี่ แล้วดูแต่ นี่บ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะที่เราขึ้นมาเนี่ย นี่ฝั่งนี้ยังมีหมอกเลย มันเหมือนมันคุมถนนไปหมดอะตอนเนี้ย นี่เลย สวยงามมากครับ แดดอุ่นๆเริ่มมาแล้ว ตอนแรกก็กลางคืนก็เย็นนะ พอตอนมาถึงแรกๆก็หนาวๆอยู่ เย็นๆนะตอนนี้ก็ แดดอุ่นๆ แสงแดดเริ่มมาแล้ว แล้วก็ ปล่อยให้เพื่อนๆก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ส่วนเราก็ถ่ายวิดีโอก็นั่งดูวิวไปด้วย นั่นแหละ ก็ นี่หมอกก็ยังแบบหนาตาอยู่เลยนะ ดูดิ ภาพ แต่นี้กล้องมันอาจจะโอเวอร์นะ ในแสงอะ เนี่ย นะ เดี๋ยวลองปรับดู เนี่ย นี่เลย ขนาดก็เนี่ย แดดอุ่นๆ กำลังสวยเลย ก็จะประมาณเนี้ย แต่ว่า นี่แหละ เพื่อนๆก็นี่ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่ คือเหมาะมากเลยกับคนที่ อยากมาถ่ายรูปหรือมาแคมป์ก็ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มัน พี่เจ้าของพื้นที่เขา มีเป็น จัดเอาไว้ให้เป็นลานกางเต็นท์ด้วย เช้าๆนี่บอกเลยว่าฟินมาก ใครมานี่คือก็จะได้เห็นทะเลหมอกแบบ อยู่ใกล้ๆเลยอะ เดินไป อันนี้ก็ได้นะ คือแบบ สวยจริงๆ นี่เลย เดี๋ยวลองให้ดูแบบ มุมอื่นๆกัน เห็นปะเนี่ย ปรับกล้องก่อน จะได้หมุนง่ายๆ นี่เลย เห็นไหม นี่ ยังสวยอยู่เลย คือหมอกแบบ ถ้าใครมาดู คือตั้งใจมาดูหมอกก็คือเห็นแบบจุใจอะ <laughs> จุใจเลย <laughs> แดดเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวก็เนี่ยเริ่มเก็บของเก็บอะไรกันละ เดี๋ยวก็จะกลับละ เพราะว่า ตอนนี้คือแดดเริ่มมาละ <laughs> เริ่มแสบตาละ ก็คือแล้วเพื่อนๆก็น่าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรคือ ก็น่าจะ เป็นที่พอใจของเหล่าช่างภาพแล้วแหละ นี่เราก็คิดว่าก็น่าจะได้ทั้ง รูปทั้งวิดีโออะไรก็ เป็นที่น่าพอใจแล้ว ส่วนทะเลหมอกก็ยังมีอยู่นะ ดูดิ ก็ยังเยอะอยู่ ยังไงก็เดี๋ยวกล่าวว่าเดี๋ยวท้ายนี้ก็จะขอบคุณพี่เจ้าของที่ด้วย ที่ เขาให้ เรา ได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขากลับก่อน นั่นแหละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคงกลับที่พัก อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปที่อื่นต่อแล้วครับสำหรับทริปแม่ฮ่องสอนที่นี่ก็น่าจะปิดคลิปไปเลยแล้วกันก็น่าจะจบอยู่ที่ตรงนี้แล้วแหละยังไงก็ถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอนี้หรืออะไรก็ถ้าอยากมาก็ลองมาดูแล้วกันนะ <laughs> ขอบคุณมากครับไว้เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ So good เขาขายกาแฟด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
พูดกันคิดว่า
I need to
บางอย่างนี่ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็น
อะไรอ่ะ
ภาพถ่ายหรือวิดีโอนี่คือมันก็บรรยายไม่ได้นะถ้าไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง
ใช่ ถึงเป็นวิวมันก็จะไม่เหมือนเราเห็นอ่ะถ่ายมายังดูแบบไม่เหมือนที่เราเห็น
ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากออกเดินทางนะครับ สวัสดีครับ